กูรู้แล้วทำไมมึงถึงตก
แต่แล้วแทน
ท้าย
บอลได้หมด เออนี่ไงปอปอน
ป
ปอนบอกว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไฮไลท์ไฮไลท์
มาสอนกูขอร้อง
เออสวย
เออ
หลัง
หลัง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 
แมนไม่
แม่แม่ตก
วัดเตาขวา
กูดูอะไรอยู่
กระสุน
กูดูอะไรอยู่นั่นแหละ
เฮียมึง
แล้วอยู่กูดูหลังให้ไหม กูชอบดูหลังมากกว่าว่ะ
มึงก็เล่นเฮเว่นไปแล้วมึงก็คอยดูซ้อนกูถ้ากูตาย
เดี๋ยวรอก่อนได้ไหมรอก่อนได้ไหม มา
หัวแดงหัวดิ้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 งคิวจอยหัวดิ้ง
อยู่ไหน
กูแปด
แบ็คซ้ายแบ็คซ้าย
โอ้ยกูโดนแฟดใคร ชี้ตัวหนึ่ง หลังตรงนั้นตัวหนึ่ง
อุ้ยหลังมา
วอดาวอดา
เฮเว่นไปแล้วเนี่ย
โอ้โยรู้มันนี่มา
โยรู้
Spike down A. Last player standing.
โอ้
ไอ้เหี้ยโยรู้มันวาร์ปมา
มันวาร์ปมาจากข้างหลัง
ไม่รู้ดิมันขึ้นเฮเว่นมาไงวะ กูรู้แล้วทำไมมึงถึงตก
รู้
กูรู้แล้วไอ้ไรทำไมมึงหลิงล่วงจากไดมอนด์ไหนสัตว์
มาวะ
ว่ามึงยิงอย่างนี้ไอ้ไม่ต้องห่วงเลย
ไปบีว่ะบีง่ายว่ะ
โดนโดนเจ็บอยู่
ไอ้แมน
มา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 
เอาแล้วบอกกูจะวอลขึ้นให้
เอาเลย
วอลขึ้น
ได้กลับได้กลับได้ กลับได้กลับได้กลับได้มันเยอะมันเยอะมันเยอะวิ่งวิ่งเบเลยวิ่ง
วอลไปแล้ววะดิ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งเลยวิ่งเบเลย
ลอง
ไวให้ไวเลย
ลองดักไว้
ไม่น่าจะมีนะถ้ามีมันควรจะมีมานานแล้ว
เลยหน้าใต้ใต้นั้นอะใต้เหล็กอะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เจอนะนัด มันวิ่งมันวิ่งไป
ไม่ไม่ไม่เจอ
กูแฟดไกลกูแฟดกูแฟด
วางวางวาง
กูได้หลังกูได้หลังกูได้หลังหมดกูได้หลังหมดรอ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  มันไม่รู้มันไม่รู้
แล้วกูไม่
มาแล้ว คนหัวแม่
เลน่าเข้าหัวร้อยสิบนอกไซด์นอกไซด์
เอ่อห้าสอง
เวกเตอร์หล่น
โอ้เฮีย
ไอ
โยรุโยรุในใจเลยห้าสอง
Last player standing.
โอ้ยอะไรของแม่งวะยัดแม่ง
จำได้ ขวา
โอ้ยเฮีย
สวยแล้วสวยแล้วไอ้เหี้ยกูพลาดเองกูยิงโยรุไม่ตาย เฮ้ย
เสียงแทนโคตรเบา เหี้ยกูเพิ่งเห็น
เฮีย
สัตว์
โอ้ยเฮียกำหมัดอะไอสัตว์
เปิดเปิดเปิดสโมกดินัด
ไป เอาสมมติลงมาบอกนะแค่สมมติลงมาบอก
สโมกลงสโมกลง
เลน่าอยู่อันนี้ แบ็คซ้ายแล้วอยู่ข้างล่าง
โอ้โหเฮียโทษทีว่ะ
หน้าล่างระวัง
อ๋ออยู่ไหน
ไป
กูแปด
นะ
ไวเปอร์จาก
ใจเย็นเด้อครับ
สิบแปดสิบแปดสิบคิวแปดสิบ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เคโอยูรู้ยูรู้บน
โยรูรับเตอร์
บนเฮเว่นเฮเว่นแปดสิบนะ
อันติ
ไม่น่ามีแฟงนะอย่างเงี้ย
โอเค
เฮ้ย
One enemy remaining.
ตรงบอมตรงบอมตัวท้าย
มันกู้มันกู้
อยู่มันกู้อยู่มันกู้สุด
กู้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 
Last player
โอ้ยร้อยสี่ร้อยสี่
โดดข้ามได้ไอ้บอลโดดข้ามได้
ร้อยสี่ร้อยสี่
สวย
เออ
มาแล้วไอ้เหี้ย ทันทำแม่งขึ้นเฮเว่นแล้ว
เฮ้ยโอ้โหยิงบอทแม่งไม่ตายโคตรน่าเบื่อเลยบอท
วอลขึ้นได้
สวย
คุยแล้วมาดิ
เฮ้ยมีมีมี
เล่นกันเองนะเล่นกันเองนะ
รับเตอร์ตัวนึงโยรูรับเตอร์
กูดูแฟงอยู่กูกูแฟงกูแฟงกูแฟงกูอยู่หลังวอลตกนะวอลตกโอ้โหไกลตัวนึง
โอ้
อยู่ออเรนอะออเรนตัวนึง
โอ้ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลย
ใกล้ปะ
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปด
ใกล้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 
เสกโลมาก
แฟงปะ
โอ้ไม่ไม่น่ามีนะ
เสกอยู่หลังเนี่ยมันยังไม่ออก
มีไวเปอร์ตัวเดียวไวเปอร์ไม่แฟงนะ
ถอยมาถอยมาถอยมาแม่ถอยมาดูแฟงหน่อย
ลูกออฟได้ปะเก็บลูกออฟ
แฟงคนนึง
ไม่ไม่น่ามีนะไม่มีว่ะไวเปอร์มันยิงอันติมันยิงกำแพงนี่
เออก็ใช่ไงก็ให้แมนดูแฟงแมนดูแฟง
เยอะเยอะ
กลับไปบีอุ้ย
ห้าวไง
ไปบีได้ปะวิ่งไปบีได้ปะ วิ่งไปเลยแมนวิ่งไปเลย
โยรูวับไม่ได้นะโยรูเพิ่งสกิลวับหมดไปเมื่อกี้น่าจะติดคูดาว ไม่ต้องเก็บแมน วอลวางเลย
โอ้
โอ้โห
เรียบร้อยกดวออย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วอลคุณภาพ
วอ
มาเล่นไก่แมนมาเล่นไก่
หาที่อยู่หาที่อยู่
บ้านใครสร้างบ้าน
เดิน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 
บ้านกูบ้านกูโทษทีโทษที
เหี้ยเสียงเหล็ก
พอดีแม่กูเอาเหล็กไปตีหัวมึงอะโทษที
เฮ้ยอยู่ไกลไกล
แวนดอลแวนดอลไม่ได้ไม่ได้
สโนแมนสโนแมน
รอรอจะตาม
Last player standing.
โอ้
รอเลยแมนรอเลยรอเลยรอเลย
ซ้ายแมน
เดี๋ยวติ๊งให้ติ๊งให้
โอ้โห แม่งปีกเลย
แบ็คเวงโทษทีนะ
สวยแล้วสวยแล้ว
ไม่เคยแล้ว
เฮีย
เมื่อกี้ถ้ากูกดกูน่าไม่น่ากากอันติเลยกูน่าจะกดกดใช้ไปไอ้เหี้ยไม่งั้นกระสุนกูลั่นทันแม่งเลย
กูยิงไม่ตาย กูยิงไปร้อยยี่สิบอะ โยรู้อะ
I know what must
แต่บอลเอาปืนปะหรือว่าไง
โอ้ยแมนเสียเลือดฟรีอย่างเยอะไอ้แมน
โอ้โหยัดแม่เหี้ยอะไรเนี่ย
จริง
โอ้โหข้างล่างไอ้เหี้ยเฮ้ยเลน่าดิงนะชุบได้ปะแมน
ได้ได้ได้
กูโยกมาบีนะกูโยกเราบีนะ
วอวอมี
ที่วันเราเลี้ยงวันเราเลี้ยงตัวแถวกลางอะแถวกลาง
Your duty
ทะลุกลางทะลุกลางคนนึงระวังทะลุกลางนะ
เฮ้ยเร็วๆรีบรีบลงมาวอแตก
Here. Reloading.
แทนสวย
Healing you.
เข้า
ลองแฟงนะลองแฟงนะ
ตัวนึง
Enemy spotted A.
ลองซ้ายสุด
กูได้บีนะกูได้บีนะเพื่อน
อะไรมีอันตีอ่ะน่าจะได้ตัวหนึ่ง
กูได้บีขาดนะ
การันตี
กำลังวิ่งไป
อยู่นี่อยู่นี่
เข้าปีนะ
โอ้ไม่ก็สองตัวเลยสองตัว
โอ้โหเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มุมมันเล็งมันโอเคกว่าเมื่อกี้มุมมัน
ปืนกูเหี้ยด้วยแหละ
Spike planted.
อ๋อ
ไอ้นาต้องได้หนึ่งตัวอย่างต่ำ
มันจะกลางคน
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
มีอีกนัด
ทางขวามา
ขวามาขวา
ขวา
One enemy remaining.
เออ
เดี๋ยวนั้นแม่งเอาจังวะ
เอาเก็บปืนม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 า
พลังการสตรีมว่ะ
สตรีมสตรีมเมอร์ลองซ้ายไหล
เข้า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 ต้องเข้าแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
สวย
แปด
เวทรับเตอร์
หน้ากูเลยไอ้เหี้ยแฟดอะไร
ตัวดีโอ้ย
Enemy remaining.
มินมินมิน
เป็นเหยียบปืนนะจนนะ
กดอันติเพื่อ
ได้ช็อตได้ช็อตไฮไลท์แล้วว่ะ
ชิลิฟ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 
บินไปยิง
กดอันติเพื่อ
อะไร
มากลบร้อยห้าน่าจะ
น่าเจ็บมากเลยนะดิ้งดีนะดิ้งเลย
หน้าขาวจั๊วะ
วอตวอตกกันนะวอตกกันนะวอตกกันนะ
ใช่
ดูข้างบนให้หน่อย
เล่นเองเล่นเองเล่นเอง
เอ้ปอระวัง
โอ้ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะเนี่ยกูโดนไอ้เหี้ยนี่แทนอีกแล้ว
ถอยก็มา
กูโดนทั้งแฟดกูโดนทั้งไอ้นี่แทนเลยมึงเลิกเล่นเลยนะตัวเนี้ย
ทำเหี้ยเลยไอ้เหี้ยมันน่าเสียใจ
โอ้โหสวยละ
กูโดนไอ้เหี้ย
defuse defuse
เฮ้ยแทนแทนมึงต้อง
เฮ้ยมันกู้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 
ไม่เป็นไรเพื่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เจ็บปืนเจ็บปืนอย่าตายอย่าตายเจ็บปืน
Last player standing.
เยี่ยม
ใครประโยชน์ใจไหวแค่แทนบอกโอ้ยเฮียแม่งระวังนะมันบอลเวนะ
แทนไปแทน
สวยอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย yellow yellow yellow
Here.
Yellow ตัวเดียวดันเลยปะโอ้ไม่มีใครคอร์ส
ไอ้ปาล์มตรงเนี้ยที่กู mark เห็นปะ
แมนพีเอาไปขวามือเป๊ะๆเลย
Last player standing. Spike down B.
เชื่อแต่ bomb drop ถ้า bomb ที่แทนสวยเลย
You will not kill my ally.
เฮ้ยกูเอ้ยชุบดิชุบนี่ชุบนี่
มึงวางมึงปาไปหลัง yellow เนี่ยมันไม่มีเอมันไม่มี skin ไหนไลท์ขอ skin หน่อยดิ
จริงหม่งด้วยได้ปะ
เกหลีเลน่าได้เจอกู
ทางบ้านนะไอ้ปอระวังนะ
แฟด
กูจะตายเพราะแฟด
มึงโดนแฟดกูเหรอ
แฟด yellow
โอ้ยตกใจเมย์ม่วง
เวลา
แฟงหรือเปล่า
โอ้ยแทนเบรกกูไอ้เหี้ย
เอาขอโทษละกัน
โอ้โหแปดสิบ
โอ้โหควันลงนี่เจอเต็มเลย
ไม่ได้ไม่ได้วางด้วยนะ
กำลังจะ
ข้างบนข้างล่างเลยข้างบน
ข้างบน
ร้อยเสียร้อยสามสิบไอบอลโคตรโลเลยโยรุนตีนะ
นะ
ซีทีซีทีซีทีหลังตัวนึง
One enemy remaining.
ซีทีซีทีแล้วซีทีแล้ว
Player standing.
ทีเดียว ปอนปอนระบาดเลย
โอ้โหร้อยยี่สิบ
ไอปอนมึง drop เกินไอปอน drop ไป
อะไร
เย้
แฟดกูทุกลูกทุกตา
We fight once again.
ไอ้นาย
มึง
อยากรู้ว่าเคโอเล่นยังไงให้ไปดูแพทริเซีย
เอ้าดูคลิปไฮไลท์ดิ
แพทริเซียอะไรวะ
ดูคลิปไฮไลท์ดิ
แสดงเหรอ
อะไรครับเนี่ย
ที่นี่โดนกูอีก
แพทริเซียแพทริเซีย
ไอเมเลน่านี่มันไม่จำ
ดูแพทริเซียดูไฮไลท์
Reloading. Wall raised.
โอ้โหห้าห้ายูโรมุมมันแบบปีมากไอ้เหี้ยลองแฟดออกมึงใครเรียกมึง
Light planted.
โอ้โหออนมึงไม่น่ามองอ่ะ
กูจะลอยข้างล่างด้วยเผื่อมันพีคเหมือนพีคมา
แอน
กูโดนเอง
One enemy remaining.
กูไม่อยากจะเชื่อ
ไอ้ปอนบ๊ายบาย
ไอ้เหี้ย
ตายหมดสวยไรกูดูว่าแบบหนึ่งสองสามแล้วเมื่อกี้
นั่นแหละครับท่านผู้ชมนั่นแหละครับ
โอ้ยกูจะเอา skin
สองสามได้ไงเพราะว่ามีกูอยู่อะเย
จริงจริงจริงเลยจริงเลย
เย้
จริงเลยจริงจะว่าจะอ่อนไอ้เหี้ยสะสุดแล้ว
นี่มันแม่นมาก
แม่งเหมือนกันทุกวันแล้วไอ้ปอนเนี่ยไม่ไหวแล้ววะ
แทนมึงเมียติพี่แทน
ปืนกูไม่สู้ดีอ่ะกูกลัว
แทนชุบผู้แทน
เจ็ดเจ็ดดีไปนี่โอ้ยแฟต
มึงจะแฟดอย่างนั้นทำไม
อย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมา
มันรู้นะว่ามึงขึ้นไปแทนระวัง
yes
กูเก็บลูกออฟนะ
มัน eco นี่หว่าเราแพ้ eco ไปเนี่ย
มัน eco ทำไมวะ
ไปดิกูจะแฟด
มัน eco คนสองคนไม่ใช่มันเนียนอยู่ใน smoke อ่ะ
จะรีบเข้าหัวกูเลย
สวย
เหี้ยมีตัวไกล
ฮิวได้ไหม
โอ้
เดี๋ยวดูหลังให้ดูฝั่งนู้นไปโอ้ยอีดอก
หลังหลัง
หลังมาโยรู้หลัง
ไม่สนใจมัน
สี่สิบ
โอ้ย
ใช่ใช่
ปอนไอ้ปอนสนใจตั้งแต่ตีหลอกไอ้ตีหลอกของโยรู้แล้วไอ้เหี้ย
อะไร
เห็นตีน
อะไร
มึงปล่อยตีนหลอกมาไอ้เหี้ยปอนมองตีนหลอกมันไอ้สัตว์งงเลย
มองตีนหลอกเหี้ยอะไรกูเล็งข้างล่างมันมีสองทางมึงเออ
เฮ้ยใจเย็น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 
โอเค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 
แมนแมนขอมาแมน
วอปิดหน้ามัน
โอเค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 
ก็กูตาย
Spike down
โอเค
โอ้โห
แทนสวยแล้วแทนบอลได้หมดบอลสวยบอลไหลเลย
ปอนสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ปอน
นี่ไงบอลไหลซ้ายนั่นแหละตรงตรงสกิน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 ไม่ใช่รับเตอร์สกินนั่นแหละห้านัดคือความหวังเออนี่ไงปอปอน้องปอบอกว่าไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
ไฮไลท์ไฮไลท์
มาสอนกูขอร้อง
ชิบมึงรู้หัว
มามามาเอมา
กูดูบีให้แม่ไปเลย
เอมาเอมา
กำลังไป
เอหมดแล้วล่ะ
ข้างล่างมา
หมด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 
เนี่ยโอ้โหเฮีย
Spike down A.
เออเจ็บเยอะเจ็บทุกตัวเลยเจ็บทุกตัวเลย
โอ้ยมาเด็กเด็กสามสิบเอง
เสกลบห้าสิบลบห้าสิบเสกลบห้าสิบ
แปดสิบมันเหลืออะไร
One enemy.
เออสวย
ไอ้แมน
หลัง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 
แมนไม่
แม่แม่ตก
วัดเตาขวา
กูดูอะไรอยู่
กระสุน
ดูอะไรอยู่นั่นแหละ
เฮียมึงควักลูกตากูมาล้างหน่อยดิจะเอาแฟบเลยรอบเนี้ยเอา
กระสุนกูหมด
ให้ด้วย
เมื่อกี้กูเห็นอะไรอยู่วะไอ้เหี้ยโยรู้แม่งก็ไม่คิดจะเอามีดมาสวนเลยเหรอ
แม่งเดินเติมกระสุนหน้าตาเฉยเลย
ก็อย่าโดนหัวจ้อง
บีตัวหนึ่ง
โอ้ยมีสามมีสาม
ไปละ
บีเยอะ
กำลังไปช่วยระวังมิดนะ
ดูกลางหน่อยคนนึง
ได้ได้
เฮ้ยดูกลางไว้ก่อน
Here.
แทนดูไปนะ
เฮ้ยมันเข้ามานี่แล้วเยลโล่แล้ว
เฮ้ยหน้ากู
รอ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 
หลังกล่องนี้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 เลย
โอ้โหเข้าหัวเจ็ดสิบแปด
เข้าไป
เยลลูคลาสสิกแล้วก็ yellow หมดเลย
ตาย
กูว่ากูคนหนึ่งกูคนหนึ่ง
อีไว้ไม่รู้นะอีไว้ยูทูบ
มันยูทูบมึงต้องดันมึงต้องดันมึงต้องดัน
ตายตายตาย
มีใครเลือดเยอะ
ใครเลือดเยอะใครเลือดเยอะเข้าไป
ไอไอคิวเลือดเยอะเออเขียวปัด
เปลืองไหมกูถามหน่อยมันเปลืองไหม
มึงแล้วมึงโยนแฟดเล่นนะรวย
มันเปลืองไหม
โดนอีกแล้ว
เฮ้ยมึงใจเย็นดีปอนเอาคอนเทนต์ไม่ใช่หรอ
แม่งทำงานให้ไอ้ต่อหว่าน
เอมีนะ
มิดมิด
เอดัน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 
มาแล้วมาแล้ว
ไปแทนไปกูดูกลางแทนแทนไปกูดูกลาง
เข้ามา
มันเข้ามันเข้ามันเอาสุด
แปด
ขวาแทน
เอ้ยสี่คนนะ
ตกฟักกูถามจริง
เฮ้ยมันเฮ้ยหัวดิ้งสองรอบไอ้น่ะไอ้ไร
Spike planted.
เก้าสิบสามที่จอยหัวดิ้งสองรอบ
โอ้ยสวยอะไร
อุ้ยเข้าหัวสาเก
หัวหัวแต่
นั่นแหละ
เสกหัวดิ้งนะไอ้เสกน่าจะโลอยู่
ใช่โดนกูดองแดงหัวไปเมื่อกี้อีไว้อยู่ไหนไม่รู้
กูหน่อยกูหน่อยกูหน่อยคนนึงไอ้ไรล็อกอยู่
Last player standing.
เฮีย
ลูกตา
เย้ยกูเดินไถเลย
วันเนี้ยลูกตากูขาวแล้วควักลูกตาออกมาล้างไม่พักเลยไอ้นี่อ่ะ
You up?
พอมีพอใช้นะแต่ไม่ได้จนขนาดนั้นแต่ก็พอเพียงตามรอยพระบารมี
โอ้ย
โอ้ย
ไปสัตว์มึงอะไปออกไอ้เหี้ย
เชื่อว่าหลังจากไอ้ไอ้นั้นลง stream อะโดนโดนหนึ่งหนึ่งสองกันหมดไอ้สัส
ไม่ stream stream ไอ้นัทจากตอนแรกคนดูห้าคนเลยเฮียปอนพูดคำเมื่อกี้ไปอะหายหมดเลย
Who's next?
เฮ้ย A set เฮ้ยเฮ้ยโยนรู้ติโยนรู้ติ
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยกลับไปไหนแล้วอ่ะ
เหมือนกลางนะเสียงเหมือนกลางนะ
ได้ได้ดูให้
หมดหมดวาง A แล้วเพื่อน
วาร์ปวาร์ปน่าจะวาร์ปวาร์ปกลับแล้ว
A เพื่อนไปไหนกัน
ไปเล่นไปเล่น A ไปเล่น A ตาย ไอ้ที่มันมี line up
กูได้ป่ะกูคนหนึ่งได้ป่ะ
กูยากมากกูยากมาก
คีจอยข้างหน้าระวัง
One enemy remaining.
อีไวเปอร์อยู่หลังนู่นเลย
ไวเปอร์ไม่ได้กูกูได้ป่ะ
กูอยู่กูสุดกูสุด
ร้อยสี่สิบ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 
ได้แล้วได้แล้ว
สุดเลยเออสวยถอยมาสวยงามตามท้องพะโลง
ของเลย
ไปลองมาลง เฮียทำอะไร
กูจะเอา skin เอ้ย mid สอง
เจอ mid สองล็อกไว้
ตรงตีเอตีบีได้เลยวะ
mid มี mid มี
เอ้ย A เปล่า
ไม่เสียงอยู่บีวะ
B ป่ะ
ดู A คนนึง
ไปมามามาช่วยหน่อยบี
กำลังไป เราเดี๋ยว
ดู mid ให้
ได้เลย
ไปเลย
มาถึงละ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ย่องแล้วย่องแล้ว
ดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นไป
ได้ได้ได้
เออดู
เอ้ยปอนมา trade mid กูดิ
ไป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 คนที่แคนไป
mid mid mid
เฮ้ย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 ตรงหน้าไรเต็มเลย
อุ้ยเฮียโทษที
อยู่นี่นะช่วยอะไรไป
โอ้ร้อยห้า
ไปเลยไปเลยไปเลย
รีบเข้าหัวไอปอนเอาดิ
ทำไมนักเห็นหน้าจอยปอน smoke มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ยวะ
ใช่หรอ
เกม bug ไอ้เหี้ย
คิวจอยลบห้าร้อยละห้าร้อยห้าร้อยห้า
ระวังหลังนะปอนมันหลุดมาแล้วหรือเปล่าเฮ้ย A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  set A set A วิ่งมา
เราเดี๋ยวเราเดี๋ยวกำลังไป
คำคำ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
พี่คิวจอยอยู่ไหน
พี่จอยอยู่ kitchen อยู่กับแมนสวย
สวย
มันวางอยู่
One enemy remaining.
เฮ้ยไอปอนใน site
ขวา
เออ
สวยหมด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 
หมดแล้ว
เฮียคิวจอยกูใจหายวูบเลี้ยงไอ้ตูบตกน้ำเมื่อกี้
มันมีปืนปะมันมีปืนปะมันมีปืนปะ
อีกตัวตอนกูยิงเลน่าตายนะ
ไอ้มีปืนไอ้ปะไอ้ลายตายตรงไหนอะ
ฮะ
ไปเอาปืนก่อนไปเอาปืนก่อน
นี่นี่ตรงนี้
ไม่มีปืนนะ
อ๋อเหรอมึงไม่มีเหรอ
เออมึงไปหาปืนจากคนอื่นเอา
ไอ้แทนที่ปืนอะไรวะ
อะไรนะ
สเปกเตอร์เหมือนกันดิ
ทีมเราไม่มีใคร
ออฟอะ
What will it
อุ้ย
Wall raised.
โอ้กูปาระเบิดติดไอ้
The hunt begins.
รัดเอรัดเอรัดรัดเอรัดเอ
You should
รัดเอรัดเอรัดเอ
ล็อกดาวน์เอ
มันติมันติมันจะเอาสุด
Spike down A.
You will not kill my ally.
เฮ้ยอีไว้ตื่น
โอ้ยเฮียหันไม่ทัน
เจ็บมากร้อยยี่สิบอ่ะกูยิงใครไม่ตายเลยอ่ะ
ข้างบนข้างบนมันยืนสูงมาก
อุ้ยเหี้ยโอ้โห
ทะลุใส่เลย
แมนรีเวิร์ส
ข้างบนข้างบนข้างบน
แมนแมน reverse ได้แมน reverse กลับ reverse กูข้างบน heaven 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 เดินขึ้นมา heaven เดินขึ้นมา heaven
มันเล่นนอกไฟเพื่อน
ไว้ไอ้สัตว์ชุบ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 
เออรีไว้ reverse แปลว่าอะไรรีกลับเหรอ reverse
พกกูหน่อยเพื่อนหลัง
โอ้
ทำได้ไหม
นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมันมันยากเว้ยอ่ะ
เชี่ยคนใกล้ๆตั้งเยอะเดี๋ยวไปชุบไปไลท์
กูไม่รู้
บีเต็มบีเต็ม
เอ้ามึงกลางตีเลยเหรอตอนนี้เนี่ยนะ
มาละ
อุ้ย
อุ้ย
มาแล้วเฮ้ยมาแล้วโอ้ฟัก
สวย
ตาย
อย่าไปตุ๋ยมันนะมันมีนี่อันหนึ่งเอ้ยระวังมัน rotate ระวัง rotate มึงมา stack กันหมดเลยอะมันติเคลียร์แล้วมันไปแล้วไป A หมดแล้ว
rotate มัน rotate
My ultimate is not ready.
มันเก็บเอาคนหนึ่ง
โอ้ my god มันเซตเรียบร้อยแล้ววางแล้ว
วางยัง
สามสองหนึ่งวางแล้วเนี่ย
โอ้โหร้อยหกสอง
วาง A แล้ววาง A แล้วไอ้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 นัดนัดขวามึงตัวนึงรอรอรอขวามึงตัวนึงอีกตัวนึงเออรอไว้มีตัวนึงมาแน่ไม่ก็มิดสักทีนึงมันต้องวิ่งมา
ปิดปิดมุม
มีตัวนึงมีตัวนึงแน่นอนมันวิ่งไปทางบ้านเราแน่เลยว่ะ
เจ้าถิ่นตายแล้ว
โอ้โห
เป็นไงหลังมึงไอ้เหี้ยเฮ้ย
กลางตัวนึงกลางตัวนึง
แมนมี slow นะแมนมี slow นะแมนปลา slow ได้
One enemy remaining.
กลางกลางตัวนี้กลาง
แฟงแฟง
Last player
เอ้า
บนหัวป้อนบนหัวบนหัวเลยเออ
เฮเว่นรับเตอร์
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ทันแล้ว
ว้าวไอ้ปอน
ไอ้ปอ
เย้ยนิดเดียว
ว่าเกือบว่ามีโอกาสประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์
มีลุ้นนะ
มีเออมีลุ้นไอ้บอลแม่งยิงเสร็จแม่งวาร์ปเฉย
เออ
เฮียมันสัญชาตญาณในสัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอเก้รับยาได้
ไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่มีมินไม่มี
เอเซตเอเซต
เฮียกูลง
พี่ไผ่เอเข้าแน่เอเข้าแน่แน่เอเข้าแน่แน่
มึงไม่เคยจะได้แฝงเลยเหี้ย
เอเข้าแน่แน่
กูแฟดกูแฟด
One enemy remaining.
เดี๋ยวคิวจอยบนคิวจอยบน
เฮ้ยตัวร้ายตัวร้ายใจเย็นเล่นช้าเล่นช้าใจเย็นใจเย็นได้
อุ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น
ใจเย็นได้ใจเย็นได้แทน
มันทำอะไรกัน
ใครบอกใต้ตีนมาเมื่อกี้
เฮเว่ไอ้บนข้างบน
บอกข้างบนหมดเลย
กูบอกว่าใจเย็นได้
เรื่องมันร้อนเดี๋ยวห้ามพี่ไอ้น้องพูดไปฟังเดินนันเครดิตออสอะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
โลโลโล
กูรู้ไงว่าโจนัสทำได้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของ stream
อย่าลุกหมายวันแทบอย่าเห็น skin ปืนดีกว่าเพื่อน
เฮ้ย เป็น
มึงเดินตามแม่งเลย
เสียงมีไหนวะเมื่อกี้
มันโล
มันหลุดแล้วนะ
Toxin screen down.
สองร้อยไอคิวไงเจอเฮียนะสามร้อยคิวเห็นไหม
อยู่มิดมันอยู่มิด
Thirty seconds left.
เอ้ได้สัตว์สามแล้วเสียงพิษก็เฮียแล้ว
เสียงรู้เสียงรู้
Spike planted.
แย่โคตรดีเลยสัตว์โคตรสวยเลย
แทงมันไม่ดี
ว้าว
นี่ไงนะโจนัสทำมาให้บอกแล้วต้องการให้มึงได้ได้ช็อตเด็ดไงนัทเนี่ยแหละ
จริง
ครับขอบคุณครับไอ้เหี้ย
เนี่ยกูไม่ได้กู
กูนี่อย่างชอบพวกมึงเลยจริง
ๆเออนะถ้ากูยิงแล้วมึงจะเอามึงเอาอะไร
เนี่ยเขาจะด่าเพื่อนเฮ้ย
ๆโอเคครับครับครับ
นี่ขนาด stream อยู่นะเนี่ย
เฮ้ยมึงหยุดพูดดิกูหลังหักแล้วตอนเนี้ย
เอดันนะเอดันเอ้ยหยุดแล้วมัน slow แล้วเฮ้ยแต่มันจะเข้าเหมือนมันจะเข้ามันตีมาอยู่รู้ว่าตีมานะวางเด้อ
เฮ้ยวับมาแล้ว
ตาย
แล้วมันจะอยากยิงทะลุโดนกูไม่ได้เล่นอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหแม่งเดินมาเช็คกูอีกโอ้โห
อย่างนี้ก็ได้หรอไม่เห็นอะไร
แมน
Spike planted.
ข้างล่างสองตัวเลย
อยู่นี่อยู่นี่แมนอยู่นี่
ได้เลย
ดูพลิกขวาขวา
Last player standing.
ออน
โอ้ยเฮีย
นี่คงไม่แน่ใจห่วย
ไอ้แทนล็อกกลางไว้
มีดมีดมี
โอ้ยเหี้ยแม่งไปบีกูถามจริง
ล็อกไว้แทนล็อกไว้
เอายังไงยังไงอะไร
ล็อกไว้มึงล็อกไว้มึงล็อกไว้
ปอนเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปกัน
rotate ปะว่า rotate ละ
ลองดูกลางกูด้วย
มันหลุดเข้ามาปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีดูอยู่
โอเคโอเคโอเค
แต่แต่สลิงไม่ดูสลิงนะ
กูดูสลิง
เอง
กูดูสลิง
แทนจะอันนี้นะ
โอ้ยเหี้ยเกือบ
เฮ้ยสามตัวอยู่ mid สามตัวอยู่ mid
ไอ้ไอ้แทน
บอมดรอป
เฮ้ยเอตัวนึงผม
ตายร้อยสามสิบเอ็ดอ่ะ
สามตัวอยู่ mid
กูไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เออสวยเสร็จตัวท้าย
แมนได้แมนได้มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียปอนสวย
กูไม่เห็นเลยสัตว์แม่
เก็บปืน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 มีแวนดอลกูปะมีอยากได้แวนดอล
ไม่มีเลย
บอลล็อกล็อกบนกูพอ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 
อุ้ย
มันมัน eco นะมัน eco นะมัน eco
กูแฟดกูแฟด
ฮีลิงฮีลิง
อุ้ยที่มันแฟดโอ้แฟดกู
กูไม่แฟดแล้วกูไม่แฟดแล้ว
โอ้ยเฮีย
รอมา rotate นะเฮ้ยกลับไปคนนึงไอ้แมนแมนกลับวิ่งแมน
เฮียเก้าแปด
กลับไปเดี๋ยวนี้กลับไป B เลย
กูอยู่ mid กูเล่น mid ให้กูเล่น mid ให้
คนนึงไอ้เหี้ย
กูเล่น mid ให้กูเล่น mid ให้
วิ่งกลับไป B เลยวิ่งกลับไป B เลยไปสองคนเลยไป B สองคนเลยไป B สองคนเลย
อ่ะกูไปกูไปกูไป
สามคนเลยสามคนเลย
อ่ะกูไปกูไปกูไป
ไปหมดเลยไปหมดเลยไปหมดเลย
เอาไปด้วย
กูไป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 
มันไม่มีใครอยู่
บีจริงบีจริงบีจริง
เฮ้ยไอแมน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 
รอดได้ไงวะ
มันวางมันวาง
โอ้ย
Yellow เจ็บ yellow เจ็บ yellow เจ็บ
ขวา
มันปืนอะไรอ่ะ
แฟนชอบ
มันทำอะไรผิดอ่ะ
สวย
ลูดสองในในเอ้ยเอ็ดแฮนเอ็ดเอ็ดเอ็ด
เอ้าไอ้เหี้ย
โคบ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 แล้วกู้โคบแล้วกู้
อยู่นี่
One enemy remaining.
กูเองกูเองกูครบกูครบแทนกูไป
สวย
แทนจะเอาเอ็ดอด
กูรู้ว่ากูรู้ว่าเสียงไอ้เหี้ยคิวจอยกูโดดลงไปอารามบัตรเต็มหน้ากูเลยเมื่อกี้เจ็บแม่
แม่ซื้ออย่าง
โคตรเอาอะครับไปแก้คอไปโดนหัวครับ
กะเพรา
จริงอะไรไม่งหมดเลยอ่ะ
ไม่คิดแทนก็เทพ
เนี่ยเหรอวะ Immortal Player นะ
ไปกิน
Immortal Player
อย่าตาย
เอ้ยมีมีไอ้นี่มิดมิดมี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 ลองขึ้นท่อนะ
มามา
กูดันเลยนะ
บีป่ะเอิมดันไปเลยดันไปเลย
เดี๋ยวหน้าเข้ามาไอ้โจซ้าย
มันมันเข้ามันเข้าบีมันเข้าบี
ลองไป
สวยสวยนะ
ไม่สวยแล้วต้องออกแล้วไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว
ยิว
แป๊บนึงขอออกก่อนไม่สวยแล้ว
ออกไม่ได้ออกไม่ได้กูตัดแล้วกูตัดสองสามตัวแล้วเพื่อนเอาหน่อย
รอสโมกลงรอสโมกลง
มันมันอยู่มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอยู่จอยอยู่ตรงนี้นะ
บอลรอ rotate เลยมันโลแน่
สวย
โอ้ สุดยอดว่ะ
พีจี
Fight us again.
เฮ้ย